ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง JK Auto Review วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่สร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียน การพัฒนาใหม่ล่าสุดที่ทำให้แม้แต่นักวิเคราะห์ด้านการทหารยังต้องประหลาดใจ เพราะปกติแล้วแทบไม่มีใครคิดว่าลาวจะเป็นผู้เล่นรายสำคัญในด้านขีดความสามารถทางการทหาร แต่ในปี 2025 ลาวได้สร้างความตกตะลึงด้วยการเปิดเผยเทคโนโลยีทางการทหารที่ซ่อนไว้มานาน และครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการอัปเกรดเล็กน้อยหรือการแถลงข่าวเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่รวมเอาระบบอาวุธรุ่นใหม่ ระบบป้องกันภัยสมัยใหม่ และโดรนไฮเทคเข้าด้วยกันจนทำให้ทั้งภูมิภาคต้องหันมามอง ปัจจัยที่ทำให้หลายคนตกใจคือลาวไม่เคยถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีเป้าหมายทางการทหารสูงส่ง กองทัพลาวในอดีตมุ่งเน้นเพียงการดูแลความมั่นคงภายในและการป้องกันชายแดน แต่สิ่งที่เราได้เห็นในปี 2025 แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงกองทัพลาวได้แสดงให้เห็นถึงยุทโธปกรณ์ใหม่ทั้งในภาคพื้นดิน ภาคอากาศและแม้กระทั่งทางน้ำสิ่งเหล่านี้เป็นข้อความชัดเจนที่ส่งถึงประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะไทยและเวียดนามว่าลาวได้ลงทุนอย่างจริงจังในด้านการป้องกันประเทศ และพร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตนเองด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย มาเริ่มที่จุดเด่นแรกคือรถหุ้มเกราะรุ่นใหม่กองทัพลาวได้โชว์ยานเกราะที่ติดตั้งเกราะคอมโพสิตสมัยใหม่ซึ่งมีความทนทานต่อกระสุนและการโจมตีสมัยใหม่ได้ดี ยานพาหนะเหล่านี้ไม่ได้เน้นแค่การป้องกัน แต่ยังเน้นความคล่องตัวด้วยเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงสามารถส่งแรงบิดที่ดีเยี่ยมทำให้วิ่งได้อย่างมั่นใจแม้ในพื้นที่ภูเขาที่ขรุขระ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และมีสมรรถนะออฟโรดที่โดดเด่นการทดสอบภาคสนามแสดงให้เห็นว่าสามารถวิ่งผ่านโคลน ทางชันและพื้นที่ทุรกันดารได้โดยไม่มีปัญหาใหญ่ ต่อมาคือโดรนซึ่งถือเป็นสิ่งที่ทำให้หลายฝ่ายตะลึงมากที่สุด การเปิดตัวครั้งนี้มีทั้งโดรนลาดตระเวนติดตั้งกล้องความละเอียดสูงและระบบถ่ายภาพความร้อน ไปจนถึงโดรนโจมตีที่สามารถบรรทุกอาวุธขนาดเล็กได้ สมรรถนะของโดรนเหล่านี้ถือว่าทัดเทียมกับรุ่นแรกๆที่ประเทศใหญ่เคยใช้มีเวลาบินต่อเนื่องหลายชั่วโมง ใช้การสื่อสารผ่านดาวเทียม และมีระบบนำร่องที่ช่วยด้วย AI ราคาประเมินอยู่ที่ราว 1-3 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องสำหรับโดรนโจมตี ส่วนโดรนลาดตระเวนจะถูกกว่ามาก อยู่ที่ประมาณ 3-5 แสนดอลลาร์ต่อเครื่อง อีกจุดที่ทำให้หลายฝ่ายประหลาดใจคือ ระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ เดิมทีลาวใช้เพียงระบบจากยุคโซเวียตที่เก่าไปมาก แต่ในปี 2025 กองทัพได้เปิดตัวแบตเตอรี่ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่สามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายในระยะถึง 70 กิโลเมตร ได้ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ สมรรถนะของเรดาร์สามารถตรวจจับหลายเป้าหมายพร้อมกัน และระบบนำวิถีขีปนาวุธมีความแม่นยำสูง แม้จะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่นักวิเคราะห์เชื่อว่าลาวต้องใช้เงินลงทุนหลายร้อยล้านดอลลาร์ในการจัดหาและติดตั้งระบบเหล่านี้ แม้ลาวว่าจะเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่ก็ยังคงมีกองกำลังทางน้ำสำหรับดูแลแม่น้ำและทะเลสาบสำคัญสำคัญการเปิดตัวครั้งนี้รวมไปถึงเรือตรวจการรุ่นใหม่ที่มีเครื่องยนต์กำลังสูง สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และติดตั้งอาวุธทั้งปืนกลและแท่นยิงขีปนาวุธขนาดเล็กได้ การทดสอบชี้ว่าเรือลำนี้สามารถทำความเร็วได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงติดตั้งระบบนำร่องสมัยใหม่ระบบกล้องมองกลางคืน และโครงสร้างที่แข็งแรงราคาประเมินต่อเรืออยู่ที่ประมาณ 5-10 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์ ในด้านทหารราบเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากเช่นกัน ทหารลาวสวมเกราะกันกระสุนสมัยใหม่ ใช้กล้องมองกลางคืนและมีชุดสื่อสารไร้สายสิ่งนี้เป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์อย่างชัดเจนจากอดีตที่ทหารส่วนใหญ่ใช้เพียงปืนรุ่นเก่าและอุปกรณ์ที่จำกัด ตอนนี้พวกเขามีปืนเล็กยาวแบบโมดูลาพร้อมกล้องเล็งที่ทันสมัย และใช้ระบบสื่อสารเข้ารหัสทำให้การสั่งการและการประสานงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ราคาของอุปกรณ์ชุดหนึ่งต่อทหารแต่ละนายอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 30,000 ดอลลาร์ ซึ่งหากนำมาใช้กับกองกำลังหลากหลายพันนาย จะทำให้ต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมหาศาล อีกไฮไลท์สำคัญคือเครือข่ายโดรนลาดตระเวน กองทัพลาวสาธิตการใช้งานโดรนหลายลำที่ทำงานร่วมกันแบบเครือข่าย ส่งข้อมูลสดไปยังศูนย์บัญชาการกลาง ภาพถ่ายทอดสดมีความหน่วงเพียงไม่กี่วินาทีแม้ในพื้นที่ห่างไกล สิ่งนี้ทำให้ลาวมีแผนที่แบบเรียลไทม์ขององค์การเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน คาดว่าการลงทุนในระบบนี้รวมทั้งสถานีภาคพื้นและลิงก์ดาวเทียมมีมูลค่ามากกว่า 200 ล้านดอลลาร์ ผลทางการเมืองขององค์การประกาศนี้มีความสำคัญมาก ไทยและเวียดนามต้องจับตามองเพราะแม้กองทัพลาวจะยังไม่ถึงขั้นเทียบเท่าประเทศมหาอำนาจในภูมิภาค แต่การพัฒนาเหล่านี้ก็ทำให้สมการเชิงยุทธศาสตร์เปลี่ยนไป ลาวที่เคยถูกมองว่ามีกำลังจำกัด ตอนนี้มีเครื่องมือในการป้องกันที่ทรงพลังมากขึ้น คำถามคือลาวหาเงินจากไหนมาลงทุนในยุทโธปกรณ์มูลค่ามหาศาลนี้ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าอาจเป็นการผสมผสานระหว่างความช่วยเหลือจากต่างประเทศ เงินกู้และความร่วมมือด้านเทคโนโลยีจากพันธมิตร เช่นจีนหรือรัสเซียที่อาจเสนอการถ่ายทอดเทคโนโลยีในราคาพิเศษ แลกกับข้อตกลงทางเศรษฐกิจหรือการเมือง หากมองในเชิงสมรรถนะแม้ระบบเหล่านี้จะไม่ใช่สุดยอดเทียบเท่าประเทศชั้นนำ แต่สำหรับลาวแล้วถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ รถหุ้มเกราะรุ่นใหม่ทำให้เคลื่อนพลได้ทั้งเร็วและปลอดภัยกว่าเดิม กองทัพมีฝูงโดรนที่สามารถสอดแนมและโจมตีได้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศสร้างเกราะป้องกันใหม่ การอัปเกรดอุปกรณ์ทหารราบทำให้หน่วยรบมีประสิทธิภาพมากขึ้น และกองเรือตรวจการช่วยปกป้องแม่น้ำสายสำคัญ หากรวมต้นทุนทั้งหมดนักวิเคราะห์เชื่อว่าการอัปเกรดทางทหารที่เปิดตัวในปี 2025 มีมูลค่ารวมหลายพันล้านดอลลาร์ แม้สำหรับเศรษฐกิจเล็กๆอย่างลาวว่าจะเป็นภาระหนักแต่หากกระจายการลงทุนออกไปหลายปี และมีพันธมิตรช่วยสนับสนุนก็ถือว่าเป็นไปได้ สำหรับประชาชนลาวนี่คือสัญลักษณ์ของความภูมิใจและแสดงถึงความเข้มแข็งของชาติ สำหรับประเทศอาเซียนนี่คือตัวอย่างว่าประเทศเล็กๆ ก็สามารถสร้างความประหลาดใจได้ หากมีความตั้งใจจริงและลงทุนอย่างเหมาะสม ส่วนไทยและเวียดนามก็จำเป็นต้องจับตาดูพัฒนาการเหล่านี้อย่างใกล้ชิด ถ้าลาวยังคงเดินหน้าพัฒนาตามแนวทางนี้ต่อไป ภายในปี 2030 เราอาจเห็นประเทศที่มีกำลังป้องกันสมดุล สามารถป้องกันการรุกรานและดูแลชายแดนได้อย่างมั่นใจ ผลกระทบทางยุทธศาสตร์อาจไม่ใช่การครอบงำประเทศเพื่อนบ้าน แต่เป็นการสร้างอำนาจยับยั้ง ที่ทำให้ไม่มีใครกล้ามองข้ามนี่คือคุณค่าที่แท้จริงขององค์การเปิดตัวเทคโนโลยีทางทหารในปี 2025 และนี่ก็คือการรีวิวแบบละเอียดในวันนี้ เราได้เจาะลึกสมรรถนะของยานพาหนะใหม่ โดรนระบบป้องกันภัยทางอากาศเรือและอุปกรณ์ทหารราบรวมถึงการลงทุนและผลกระทบต่อความมั่นคงในอาเซียน หากคุณชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และคอมเมนต์บอกผมด้านล่างคุณคิดว่าการอัปเกรดทางทหารของลาวครั้งนี้จะเปลี่ยนสมดุลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงการสร้างภาพลักษณ์และอิทธิพลมากกว่าศักยภาพที่แท้จริง คอมเมนต์มาได้เลยแล้วเจอกันในคลิปหน้าที่ JK Auto Review